มาเดินดูแสงสีของวงเวียนพะยูนกันครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะโฟกัสตรงไหนก่อน <laughs> ก็เดินวนๆสุ่มๆดูไปก่อน นี่โอ้โห พยูนแทบจูบกันนะครับผม นี่ฝั่งนี้ก็สวยนะ ฝั่งนี้ก็สวย ใช่ ใช่ ฝั่งนี้ก็อืม น่าจะมาแนวเดียวกันนะผมว่า ได้อยู่นะ ได้อยู่นะเออ ใช่ ของสุดท้ายอะ ผมดูตรงพยูนนี้แล้วกัน เนาะ ใช่ เนี่ยครับคร่าวๆประมาณนี้ครับ ด้านมันก็สวยนะมาก็มันก็เปลี่ยนสีเหมือนกัน โอเคทีนี้มาก่อนสักครู่หนึ่งครับช่วงหน้ากลับพบผมที่หอนาฬิกาครับ